เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus 13 แรงจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite พร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์และกล้อง Hasselblad ในราคาเริ่มต้นที่ 21,500 บาทเท่านั้นเอง
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
ล่าสุดนี้นะครับโทรศัพท์มือถือจากค่าย OnePlus ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ในชื่อว่า OnePlus 13 ซึ่งมีหลายจุดเด่นด้วยกันนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่เป็น BOE X2 OLED 6.82 นิ้วให้ความละเอียด 1440p ทั้งยังมีค่า refresh rate ที่ปรับได้เอง 1-120 Hz ตามสภาพการใช้งาน ความสว่างสูงสุดที่ 4,500 นิต ใช้ดีไซน์แบบ 2.5D Quad Curve นะครับ ที่เป็นจอแบนนะ แล้วก็จะมีความโค้งเล็กน้อยในทุกด้านนะครับทำให้หน้าจอเนี่ยมีขอบที่ดูบางลง แล้วก็มีมิตินูนขึ้นมานะครับ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกบนหน้าจอ นอกจากนี้มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP69 ซึ่งเหนือกว่า IP68 นะครับ สามารถป้องกันน้ำแรงดันสูง แล้วก็ไอน้ำได้ มอเตอร์กันสั่นนะครับใหญ่ แล้วก็ในส่วนของระบบ Android นะครับที่มีมาให้ โดยจะมีในเรื่องของปริมาณ 6.02 ในเรื่องของมอเตอร์ และให้การตอบสนองต่อระดับเดียวกับ controller เกมคอนโซลนะครับ และในเรื่องของกล้องซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญเลยของมือถือ OnePlus 13 ก็คือการอัปเกรดที่น่าสนใจ โดยกล้องหลังเลนส์หลักนะครับจะเป็นของ Hasselblad ทั้งหมด 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลของ Sony LYT 808 พร้อมกับระบบกันสั่น OIS ครับ เลนส์ซูม Telephoto 3x Sony LYT 600 มุมกว้าง Ultra Wide เซนเซอร์ของ Samsung S5 KJN5 นะครับ ทางยาวโฟกัส 15 มิลลิเมตรและสามารถถ่ายภาพแบบมาโครได้ด้วย กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล OnePlus 13 ในประเทศจีน จะมาพร้อมกับระบบ ColorOS 15 บนพื้นฐาน Android 15 ส่วนเวอร์ชัน Global วางขายนอกประเทศจีนจะมาพร้อมกับ Oxygen OS 15 โดยมีหลายสีด้วยกันนะครับที่วางจำหน่ายเนาะก็จะได้แต่สีขาวดำแล้วก็ฟ้าครับ OnePlus จะรองรับการชาร์จทั้งหมด 100 วัตต์นะแบบมีสายและ 50 วัตต์แบบไร้สาย เริ่มต้นนะครับที่แรม 12 กิกหน่วยความจำ 256 จะอยู่ที่ 4,499 หยวนหรือประมาณ 21,500 บาทครับ ส่วนมือถือรุ่นนี้จะวางขายในไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย